แล้วมันเปิดสองอันด้วยแหละ
ไหนว่าไม่เชื่อไอ้เหี้ยโอ้ย
กูมีน้ำมันไฟฉาย
เฮ้ยตรงนั้นมีนี่ด้วยวะมันมี generator อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
อัด อะไรไปเลยกูไปฉาย มาดิ โย่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้เย่ เจ๊ ดึงฟิวแล้วฟิวดับเลย
มันบอกว่า1/4อะแสดงว่าต้องไปดึงอีกสี่ฟิวส์ต้องไปดึงอีกสามฟิวส์อะ เอ้ยไม่คิดว่าเลยมีจุดจบแบบพี่นี่แบบวะ มันเขียน
ทีนี้มันพยายามเอา ไปใส่ไฟฟ้า
ไอ้ที่นี่มันมีกระดาษที่มันเหมือนมีรูปมันด้วยวะเฮีย เขาไม่น่ามาจบชีวิตแบบนี้เลยวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ยังมาดูห้องนี้ดิ
ไหน
นี่ไงห้องนี้
โอ้ยผีไงเฮีย
ตาลอยมาแล้วไอ้เหี้ย
อาสุจิเลย โอ้โห
บอลลูกอ่ะเฮ้
เดินไม่ค่อยเร็ว
บอสลูกตาในเทอร์เรียนี่หว่าไอ้เหี้ย
เข้ามา เฮ้ย
เชี่ยมันมีกี่ตัววะไอ้เหี้ย
นัดมึงอย่าเดินตามมาดิ เจอทางตันทำไงอ่ะแตก
ตายหาหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วตายแล้วส่งกลับหน้าห้องล็อบบี้นะไอ้เหี้ย แต่ผีมันดูง่ายนะ
ดึงฟิว
ถอดเลยฮะ ทำไมถอดมันมืดวะ อาจจะต้องเอามาเฮ้ยกูเจอที่ใส่ฟิวที่มา
เห็นแสงแดงตามหลัง
ทางยาวยังวะ
ปืนไม่ชอบเลยแม่งดึกฟิวออก
ตอนมันจะเดินมาไม่ถึงตัวมึงก็รีบๆวิ่งออกไปได้เหี้ย มันเป็นลูกตาไม่ใช่เหรอ
แต่
มันเป็นลูกตาไอ้เหี้ย มันเป็นลูกตาในเทอร์เรียไอ้เหี้ยโอ้โหทางตันไอ้เหี้ยหมื่นกิโล
มันเดินเร็วขึ้นวะ
ยิ่งถอดฟิวยิ่
ไฟ ขึ้นปะวะ
งถอดไฟเยอะยิ่งมันยิ่งเก่งแบบ
ไหนนะ
กูอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย มันแค่เอาเดินตัวไปแตะไม่ต้องกดเหี้ยแล้วนั่นแหละ ละครรู้มีแต่มึงไอ้เหี้ย จิวเห็นผีใช่ไหม
ตาย
โอ้มันอยู่ตรงนี้ไอ้นัทมันมาหาพวกกูแล้วไอ้เหี้ย
ว่าไอ้นี่มันว่านะ
เฮ้ย เราวนนี่ได้มันเนี่ยเราวนเราโตเคนนี่ได้อะ มันลอกกูอยู่ใช่
พริกกับไอ้หอมแดง
โอ้โห มันไม่มีสิ่งมีชีวิตในเกมนี้เลย ตัวแม่งลอยได้มันไม่น่ากลัวเลยวะใช่มันไม่เร็วเลยที่ตัวที่มันลอยอะ
ตัวลอย
ตอนนั้นที่มึงไม่มีตีนแบบไอ้พวกที่มันมีตีนด้วยกันแต่มันแบบไอ้พวกไม่มีตีนวิ่งเร็วกว่ามึงอีกอะ
เจอ
แล้วคือแม่งแบบทางอะดูเหมือนมันวิ่งแต่ก็ไม่วิ่งนะไอ้เหี้ยงงมากอะ
ดักแถวมันดักแถว
โคตรหลอกตาเป็นแล้วเจอทาง
คือแบบมันเหมือนว่ากูขยับอยู่อะแต่คือแบบกูไม่รู้สึกว่าเหมือนกูวิ่งอยู่กับที่อะไอ้เหี้ย
แบบพี่ในความฝันเลยเว้ย นั้นเลยเว้ยเขารู้สึกอะ
เหมือนมันตอนป่วยแล้วแม่งแบบเหมือนป่วยแล้วฝันอะไอ้เหี้ยพอป่วยแล้วฝันมันเป็นอะไรที่โคตรวีบเลยไอ้เหี้ย
แบบแม่งวิ่งในความฝันแม่งโคตรช้า เอ้านี่ไงเหี้ย
เจอแล้วเหรอ
เออ
เนี่ยไปตรงกลางเลย
ห่วยแม่ง แล้วทีก็หายแล้วทีก็
โอ้โหมันบอกว่าเรานี่หากุญแจว่ะ
แล้วกุญแจจากไหน เฮ้ยไอสายไฟจุดน้ำที่
ไม่รู้ อ๋อใช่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 
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
สายไฟปิ่มน้ำเพราะว่ามีไฟอยู่ก็เลยไม่ไปก็เลยไปไม่ได้ เพราะมีไฟอยู่เลยไปไม่ได้ใช่ไหม แต่เราจะรู้แล้วขอหาทางออกก่อน แต่ผีมันหายไปแล้วใช่ไหม
พี่ได้ส่งกระต่ายต่อได้ไปอัตนะ
มันหายไปเปลี่ยนเฟสเปล่า
เป็นไปได้
โอ้
เนี่ยต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม
เกลียดภาพลวงตาไม่ชอบ
นี่ไง
ที่เงินด้วย
อ๋อนี่ไงผ่านได้แล้ว
สรุปแล้วกูโดนแดก
ไม่ชอบเกลียดแบบแดง
เป็นกูเองที่โดนแดก
เนี่ยเจอกุญแจแล้วเนี่ย นั่น
บินลง
เนี่ยกูไม่มีไฟ กูไม่มีไฟ
โอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เชี่ยเชี่ย
ไอ้เชี่ย
เกือบตาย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  กุญแจกูหลุดไปแล้วกุญแจกูตกไปแล้ว กูไม่มีไฟกูเห็นมองอะไรไม่เห็น กุญแจมันตกไปแล้ววันเนี้ย
แจกหนอแจก
กุญแจมันตกไปแล้วกูไม่มีไฟเอาไฟไหม
เอาไป
ขนมเพลงมัน
แล้วมันสลับ item ยังไงวะ
กดเลขกดเลข
เล่านะ
ไอ้แค่นัดมึง ตาย กู ชวนไม่ได้ โอ้โหแล้วคือเกมมันมืดมันมืดไปเลยอ่ะ
กดเลขไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไม่ถือกุญแจอย่างเดียวไอ้สัส
ไอ้เหี้ย จะชนะยังไงวะ
ก็คือมึงต้องส่งไฟให้กูไงไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยเออ
มันมืด
อยู่ตรงนั้นไว้นะ ที่มันถือไปใช้สองอัน ใช้สอง
ไข่สอง
เออเอาแล้ว ตามมาอยู่ปะวะโอ้โหเชี่ย
ตรงไหนวะ
นี่เนี่ยตรงนั้นแหละเปิดเร็วๆเปิดเร็วๆ
เปิดไขไอ้สัตว์ไขไขไอ้เหี้ย
แล้วมันนั่นมันอยู่ข้างหลังมึงนะมันอยู่ข้างหลังมึง
ไปมึงรอไปก่อนนะกูไปถ่ายมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
แล้วมึงเปิดได้ยังอ่ะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ปัญญานัด
เฮ้ยรอกูก่อน
แล้วมึงไม่ล่อผีให้ปัญญาแล้ว
ไอ้เหี้ย
คุย
ก็ไปรอให้กูไอ้กูบอกกูจะเก็บไว้ถ่ายกูมองไม่เห็น
แล้วประตูมันเปิดมึงไม่รวดไปเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็นเหี้ยเลยมืดตึ๊บเลยอะ
แล้วมึงออกประตูมาเนี่ยผีมึงพ้นผีแล้วน่ะ ผีเข้าห้องนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมก็รอแป๊บ แป๊บตึงก็ไม่ได้ กูเต็มไม่ห้าคนห้อง
เนี่ย about แล้วห้องนี้ห้องเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วมันเป็นห้องขาวๆอ่ะบรรยายใช่ บีบ
แล้วกดวาดดีด้วย
เลเวล4เหี้ย โอ้โหทำไมห้องใหญ่งี้วะ
ตึกเลย
นั่นแหละ Remember จงจำเอาไว้ Never อะไรอะ Never go near the glass เหรอ You will be injured เหรอห้ามแตะกระจกเหรอหรือว่าเศษกระจกวะ
แปลว่าอะไรที่เป็นกระจกทุกอย่าง
ไปไหนอ่ะ ซื้ออย่างเนี้ย ไป ไปก็ได้
ทำไมถึงห้ามแตะ
ยิลลี่ เยลลี่มะม่วงเหรอ
มีผู้ชอบคน
กระจกนี่ป่ะมันหมายถึงส่องกระจกอย่างนี้ป่ะ มันบอกว่า will not be in the glass you will be inject อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบกระจกแล้วแบบจะเจ็บตัวไอ้เหี้ยจะมีแบบได้รับบาดเจ็บ ผีเกมนี้ถ้ามันไม่ถูกแบบตั้งโค้ดให้ว่าแบบเดินตามสคริปต์แล้วเห็นผู้เล่นแล้วค่อยล่ามันก็จะกลายเป็นแบบว่า มันจะถูกล็อกเป้าหมายไว้ว่าผู้เล่นที่ใกล้สุดก็จะล่าใช่ไหม
ล็อก
ทำไมโซฟามันเยอะอย่างเงี้ยวะ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าเงื่อนไขในด่านนี้ต้องผ่านแบบไหนวะหรือว่าแบบวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางออกอะ
ปิดไป
เฮ้ยมีประตูด้วยไหม อุ้ยแล้วเปิดได้ด้วยเฮีย
หรือเปล่า
ตรงนู้นมีประตูขาวด้วยเนี่ย
เออ
มึงแตะอะไรไม่เคยปรึกษากูเลยเฮีย
น่าจะหาแบตเตอรี่ รออะไรตัดไฟ เสียง กูผีตะกอน เหี้ยไม่น่ารีบแตะเลย
โอ้เชี่ย ไฟฉายกูหลุดมือกูตกใจไฟฉายหลุดมือเลยสัส อ้า
ตายเลย
ชิบมันโคตรเร็วเลยสัส
นั่งไป
เราต้องแตะประตูบานนี้เพื่อกลับไปชนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นไฟไอ้เหี้ยมันอยากอยู่ใกล้กู
โคตรใกล้เลยมันโคตรใกล้เลย
โอ้ตามมาข้างหลังแล้วมันตามมาข้างหลังแล้ว
ตายแน่เออมันเดินโคตรไวเลยว่ะ
อีกอันหนึงอยู่ไหนวะ
ด้านล่างไอ้เหี้ย จะหนียังไงวะ กูรู้อยู่กับปลอมแล้วไอ้สัส
นัดประตูเปิดยัง ไอ้นัดทำไมมึงไม่อยู่ใกล้ประตูไว้วะ อ๋อพอเห็นผีเดินอยู่กับที่มันจะ อ้าว
กดโทรไว้ก่อน
อ้าว อ้าวผีติดบั๊กไอ้เหี้ย แล้ว มึงบั๊กอย่างนี้กูจะเอายังไงเนี่ย นัดมึงไปตรงประตูเลยมันวิ่งอยู่กับที่ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีเหรอมันจะอยู่ไหนได้วะ เฮ้ย วัด เอ้า ไอ้เหี้ยมึงกลับมาจุดเริ่มต้นดิ เออกลับมาก่อนไอ้เหี้ย มึงกลับมาจุดที่เราต้องเริ่มอ่ะ เหี้ย
ไปถึงประตูด้านหลัง
ไม่ใช่มากลับมาตรงที่เราเริ่มต้นอ่ะ ไม่รู้ว่ากูอยู่เซิร์ฟเดียวกับใครไม่รู้อ่ะ
แบบนึง
โอเคนะ อันนี้ด่านใหม่นะเรายังไม่เคยทำ object ใช่ไหม
อย่าง
ทำไมไม่เข้าเซิร์ฟเป็นแดวไอ้เหี้ย มึงเห็นตรงนี้ไหม มึงเห็นตรงนี้ไหม กูกำลังหาความหมายของคำว่าอย่าเข้าใกล้กระจกมันจะเจ็บตัวไอ้เหี้ย กูก็เลยวิ่งเข้าหาตรงนี้แม่งดูจะเป็นยังไง
เอาไม่ออกไอ้สัตว์อ๋อ
ทำไมวะ สวิตช์หายเหรอ
เฮ้ยกูโยนเนี่ยมาดู มาดูนะ กูโยนงี้ไปก็คืออันนี้กูโยนไปโยนมา มันหลุดโลก
ดีนะเกมที่นี่เวลาที่แม่งหายมันนะวะไปอยู่ที่เดิมไอ้เหี้ย เนี่ยเราทำ เนี่ยเราทำแบบเดิมไอ้เหี้ย อ๋อมึงไม่ได้กดคัทเอาท์ไอ้เหี้ย แสดงว่าผ่านละไอ้เหี้ย โอ้โหทำไมลิฟต์ต่อไปมันหรูหรายังวะ
ตอนแม่งเหมือนโกโชเลย เหมือนแม่งเกิดซอมบี้ใน วัน
กดปุ่มยังเนี่ย อันนี้กดปุ่มแล้วอ่ะ